โอ้หนูนี้นะคะมาพบกับนะคะ ไดโนเสาร์หัวโต นี่ไดโนเสาร์กินเนื้อนี่จะมากินไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะมีกุ้งหอยปูปลาหมึกนะคะโอ้แล้วก็มีสิงโตมีไดโนเสาร์แล้วก็ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยวันนี้ค่ะต้องได้กิน <laughs> ข้าต้องได้กิน นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่เอาขึ้นมาจากในน้ำแล้วน้องๆเห็นน้ำไหมวันนี้นะคะไดโนเสาร์จะมางับงับ งับทั้งงับทั้งงับทั้งงับงับทั้งงับทั้งงับทั้งงับนะคะมาดูค่ะนี่โอ้ยโอ้ยคาบได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้ย กุ้งกุ้งกุ้งฉันจะต้องกินกุ้งฉันจะได้ต้องกินกุ้งนี่ นี่ ไดโนเสาร์ตัวนี้คาบ คาบไดโนเสาร์ตัวเล็กมานี่ตัวนี้คาบกุ้งมาเห็นไหม นี่ คาบแล้วคาบอะไรต่อดีคาบปลาดาว คาบปลาดาวดีกว่า โอ้โหนี่จะคาบไดโนเสาร์คอยาว ไหน ทำไมคาบไม่ได้ นี่ นี่แน่ เป็นของข้าซะเถอะ นี่ตัวนี้คาบปลาดาวนี่ เก่งไหม พี่ไดโนเสาร์หัวโตของเรา ฮ่า คาบมา คาบปู นี่ โอ้ข้าอยากกินปูมั่งอ่ะ นี่ โอ้แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วข้าจะเอาข้าจะเอาโอ้ ช่วงเลย คาบอะไรดีคาบไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่ คาบไดโนเสาร์สีเขียวคาบไดโนเสาร์สีแดงนี่ ฮ่าฮ่า นี่ คาบไดโนเสาร์ สีม่วง คาบปลาดาวดีกว่า นี่ ฮ่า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  คาบอะไรดีอีกนะ นี่ คาบปลากระเบน ส่วนข้าล่ะ นี่ข้าจะคาบอะไรดี ข้าจะคาบ หมีละกันหมีสีดำ นี่ มีเสาตัวนี้มันแข่งกันคาบนี่ โอ้ นี่ คาบไดโนเสาร์สีแดงคาบไข่ได้ไหม โอ้โห อันนี้ต้องช่วยกันคาบ นี่ คาบไปแล้วคาบอะไรดีอีก นี่ นี่ข้าคาบมาลายละกัน คาบมาลาย โอ้โหมาลายไม่ยอมให้คาบ นี่ นี่น้องๆเห็นไหม ฮ่าฮ่า นี่เรียบร้อย มีสัตว์อะไรกันบ้างน้องๆเห็นหรือเปล่า นี่ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้นะคะพี่ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย